ได้นึกออกไหมฮะอ่ะโอเค
แล้วเขาเฉลยอะไรคะอาจารย์คะ
ตกลงเฉลยเนี่ยเขาเอากตัญญูซึ่งก็หมายถึงเขายึดเล่มนี้ไงพี่ก็เลยบอกว่าคุณควรจะเอาทั้งหมดมาแล้วก็ดูที่มันร่วมกันจริงๆไม่ใช่เล่มนี้มีเล่มนั้นไม่มีไม่แฟร์ค่ะ ไม่แฟร์มันไม่ไล่หลังใจนะเนี่ยข้อนี้ไม่ไล่หลังใจเลยนะอ่ะอีกข้อหนึ่งอะนะฮะไปเลยค่ะวันเทโวโรหณะคือวันอะไรเทโวโรหณะนี่หลังออกพรรษา1วันทุกคนรู้หมดพระพุทธเจ้านี่เสด็จเนี่ยอู้ยลงมาจากเทวโลกหลังจากที่โปรดพระมารดาถูกไหมฮะฉะนั้นพี่จะไม่ค่อยพูดมาไม่ขอพูดมาก2 3 4เนี่ยถูกแล้วแต่ปัญหาคือข้อ1จะถูกหรือเปล่าดูนะฮะพระพุทธเจ้าตอนที่เสด็จลงจากเทวโลกหลังที่โปรดพระมารดานี่นะฮะสักอยู่สัก3เดือนนะฮะท่านก็บอกว่า bye bye แล้วเสด็จแม่จริงๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเสด็จแม่เพราะเสด็จแม่ทำบุญเยอะฮะมาแบบมาคลอดลูกมาเป็นพระพุทธเจ้าฉะนั้นเนี่ยเมื่อเสด็จแม่เนี่ยนะฮะ สิ้นพระชนไปพระนางสิริมหามายาไปเกิดเป็นผู้ชาย ฮะน้องแดงเขาบอกการเกิดเป็นหญิงชายนะเป็นผู้ชายนี่ต้องมีบุญมามากค่ะไปเกิดเป็นเทพบุตรชื่อมายาก็ bye bye เสด็จแม่หลังจากที่เทศ3เดือนลงมาปรากฏว่าทางโลกอู้พุทธเจ้ามาแล้วแบบ welcome อย่างเงี้ยนะฮะปรากฏไอ้ทางสวรรค์ก็ลงมาส่งฉะนั้นเนี่ยพุทธเจ้าก็เลยถือโอกาสนั้นนะเปิดโลกคือให้หมดวันนั้นเป็นวันเดียวนะโอกาสเดียวเท่านั้นอะไรแบบนี้นะ midnight sale เลยฮะบอกว่าให้บนสวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็อะไรนะนรกเห็นซึ่งกันและกันที่นี่ถามพี่ว่าเขาเฉลยเนี่ยถูกหมด4ข้อแต่ข้อ1เป็นพี่พี่ไม่ให้ถูกเป็นวันที่พระเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระเจ้า ถูกไหมถ้าพระเจ้านี่ต้องเป็นของศาสนาคริสต์แล้วของเราเป็นอเทวนิยมคือพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกนะพระเจ้าไม่มีจริงพระองค์ไม่เคยพูดแต่ว่าที่เรานับถือนี่คือพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระเจ้าฉันข้อหนึ่งต้องไม่ถูกแต่เขาให้ถูกแต่ไม่เป็นไรค่ะมันคืออะไรมันแก้อะไรไม่ได้พี่ไม่ได้ต้องการอะไรที่จะมาแบบต้องบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้อยากจะมาแฉหรือว่า
ผมขอ
อย่างที่พี่บอก
อนุญาตอาจารย์ปิงนิดนึง ไอ้ที่อาจารย์ปิงพูดมาทั้งหมดเนี่ยครูในโรงเรียนสอนแบบนี้ไหมครับไม่รู้สมัยผมเรียนไม่มีเวอร์ชั่นที่อาจารย์ปิงพูดให้ผมฟังเลยเนี่ย
มี
เหรอฮะ
ค่ะสังคมมันต้องสังคมเนี่ยเราต้องอ่านเยอะอาจารย์สมมุติว่า
เหรอฮะ
เราเตรียมมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราควรอ่านสักห้าแล้วเขามาคัดว่าอันไหนที่มันจะเขาจะใช้สอนเนี่ยค่ะ
ครับ
เราต้องเตรียมมาแต่จะบอกว่าอย่างเบอร์หนึ่งเนี่ยชัดเจนมากว่าแบบไม่ถูกแต่เขาให้ถูกแต่พี่ไม่ได้แบบต้องการจะมาติงคนออกข้อสอบเพราะว่าพี่เข้าใจว่าทุกคนผิดพลาดกันได้นะคะมันอันนี้เข้าใจกันแต่อยากจะบอกว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือแบบ อยากให้แบบ เมตตากับเด็กอ่ะแล้วเด็กบางคนเนี่ยซึ่งปีนี้คงไม่ติดไปเรียบร้อยแล้วอะ จากการกำหนดตรงนี้นะฮะอ่ะข้อต่อไปฮะเศรษฐศาสตร์เนี่ยกำหนดให้ผู้ผลิตทำยังไงเศรษฐศาสตร์เนี่ยแนนเคยเรียนใช่ไหมมันจะเหมือนกับว่าเราต้องทำให้ได้กำไรสูงสุดต้นทุนต่ำสุดซึ่งเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองพี่ขอเนี้ยตัดไปแล้วมันใช่คราวนี้มาถึงเบอร์สามพี่อันนี้เวลาพี่คิดนะเลือกใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมคีย์คำตอบคือ1กับ2ต้องไม่เอาเบอร์สามเพราะเขามองว่าเบอร์สามเป็นภูมิศาสตร์ นึกออกปะแต่เวลาพี่คิดน่ะพี่จะคิดแบบนี้ว่าเทคโนโลยีเราก็ต้องเลือกเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเพื่อให้เกิดต้นทุนต่ำแล้วปรากฏว่าเชิญช้าถัดไปค่ะนี่วิชานี้มีแล้วเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมไหนว่าไม่ต้องดูสิ่งแวดล้อมไงแล้วจะมีวิชานี้มาทำไมเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมเห็นปะ คือตรงนี้มันคือแบบพอคำตอบมากกว่าถ้าเป็นคำตอบข้อเดียวพี่จะกาได้เลยอะแต่พอมากกว่าหนึ่งพี่ก็ชักไม่มั่นใจว่าข้อนี้จะถูกหรือผิดดีอะไรแบบนี้เพราะมันมากกว่าหนึ่งอะมันไม่ใช่เป็นข้อสอบที่ดีนะมันต้องเดาใจเขาว่าก็ฉันจะให้มองว่าอันนี้มันเป็นเศรษฐศาสตร์ต้องไม่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์เอาแล้วเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมมาดูเนี่ยฮะมาเลยนะฮะต่อไปเรื่อยๆเลยฮะไปเรื่อยๆฮะห้าไปเลยฮะ มาดูพัฒนาเศรษฐกิจดำเนินมา 50 ปี ประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะฮะทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละพัฒนามา 50 ปีตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ 2504 ถึงทุกวันนี้นะฮะ 50 ปีเนี่ยเบอร์ 1 จริงกระจายรายได้ใช่ไหมฮะดุลแล้วก็เบอร์ 4 ความไม่สมดุลจริงค่ะคำตอบเนี่ยตามคีย์มันจะเป็น 1 กับ 4เบอร์ 2 ไม่ถูกเพราะตอนนี้ดุลการค้าเราก็เริ่มเกินดุลตั้งแต่เราไอ้นั่นน่ะIMF เราเจ๊งไปฮะเราเลยไม่ได้ซื้ออะไรจากเมืองนอกนะฮะเราก็จนไม่ซื้อเมืองนอกก็แห่มาซื้อของเมืองไทยถูกนะฮะอันนี้เบอร์ 2 ไม่เป็นไรทีนี้มาถึงเบอร์ 3 ปัญหาอยู่ตรงนี้ประชากรชายและหญิงมีอายุขัยเฉลี่ยไม่เท่ากันจริงไม่จริงจริงผู้หญิงอายุยืนกว่านะฮะเป็นเพราะหนึ่งผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็ดูแลสุขภาพแล้วสองทำงานเสี่ยงน้อยกว่าทีนี้เขาก็บอกว่า คืออย่างนี้ตอนที่พี่ทำข้อนี้พี่คิดอย่างนี้พัฒนาเศรษฐกิจดำเนินมา50 ปีแต่เมืองไทยมีปัญหาถามว่าเบอร์ 3เป็นปัญหาไหมเป็นแต่เขาจะบอกว่าเบอร์ 3มันไม่เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจ
ใช่
มันใช่ไหมฮะอาจารย์ถ้ามองแบบนี้แต่ว่าพี่จะบอกว่ามันมองได้สองแง่หนึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจดำเนินมา50
ครับ
ปีแต่เมืองไทยมีปัญหาด้านใดมันอาจจะแบบว่าแยกกันคิดไปเลยก็ได้ซึ่งมันไม่ได้เขียนว่าแต่ปัญหาอะไรเนี่ยที่มันถ้ามันควรจะเขียนที่มันรอบคอบกว่านี้พัฒนาเศรษฐกิจเดินมา50 ปีแต่ปัญหาที่ต่อมาจากเศรษฐกิจคืออะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่เคยไปอ่านแผนพัฒนาเศรษฐกิจไปดูฉบับที่10เชิญค่ะแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่10เขียนไว้นะฮะวิสัยทัศน์ต้องการให้เราเป็นสังคมเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขสรุปก็คือว่านั่นแหละกินอะไรเงี้ย and happiness ว่าไปเอาเชิญต่ออายุคาดหมายของคนไทยเนี่ยสูงขึ้นต้องการให้อายุคาดหมายขึ้นไปแสดงว่าอายุก็เป็นเพราะว่าการพัฒนาเศรษฐกิจเราต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิต และตอนนี้ดูเมืองจีนพัฒนาเศรษฐกิจโดยการบอกว่าไงให้มีลูกคนเดียวพอเขามีลูกคนเดียวเขาก็ไม่อยากมีลูกอะไรอ่ะเขาก็ไม่เอาแล้วฉันจะแบบไม่อยากมีลูกสาวเขาเป็นค่านิยมเขากลายเป็นมีลูกชายแล้วตอนนี้เขาเกิดความไม่สมดุลทางเพศ นะฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่นั่งดูอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเกิดเป็นเพศหญิงนะฮะแล้วยังหาคู่ไม่ได้ไปเมืองจีนนะฮะเชิญฮะโอ้โหเหลือเยอะฮะผู้ชายเหลือเยอะฮะนะฮะนี่ก็บอกทางออกด้วยเผื่อบางคนเรามันก็ได้ความรู้ได้หลายอย่างนะบูรณาการนะเวลาฟังเนี่ยฉะนั้นเบอร์ 3อายุคาดหมายเนี่ยมันก็เกี่ยวแล้วมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงมันมีตรงนี้ชัดเจนในแผน10เขียนมาเลยอ่ะนะฮะต่อซึ่งอันนี้เราไม่ได้ว่าเราเข้าใจอาจารย์จะเฉลยอย่างนั้นก็ได้แต่อยากจะให้อาจารย์มองว่าแล้วถ้าเด็กคิดอีกแบบหนึ่งไม่เสียดายเด็กที่เขาอ่านแผนมาแล้วเขาแบบ เขาเก่งแต่เขาตีความคนละอย่างกับคุณหรออะไรแบบนี้ใช่เปล่าแบบนี้นะฮะต่อไปข้อใดเป็นภูมิประเทศที่เกิดจากแม่น้ำนาทะเลสาบแอกวัวช่างมันสำคัญคือที่ราบลอนลาดฮะท่านผู้ชมฮะอีที่ราบลอนลาดเป็นแบบนี้ฮะทางจากชลบุรีไประยองเห็นไหมขึ้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่ตรงปึ๊บอย่างงี้ปึ๊บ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 ใช่ไหมมันก็เกิดจากการมันเกิดจากว่าไงนะแม่น้ำเนี่ยกัด เนี่ยค่ะตรงนี้มาดูหนังสืออันนี้เป็นหนังสือสังคมนะฮะม.5 เทอม2นะฮะวงสักนิดนึงที่ราบต่อว่าไงเนี่ยเห็นไหมที่เกิดจากการกระทำแม่น้ำเช่น เช่นแม่น้ำได้แก่ที่ราบลอนลาด แต่ตามคีย์เนี่ยเขาไม่เลือกที่ราบลอนลาดเขาบอกที่ราบลอนลาดไม่ได้เกิดจากการกระทำของแม่น้ำกลับไปย้อนข้อสอบได้ไหมฮะเอาไปแล้วฮะย้อนนิดนึงฮะดูดิ ย้อนนิดนึงนะฮะ5เห็นไหมเกิดจากการทำแม่น้ำมันก็ต้องตอบเบอร์1ด้วยแต่ตามคีย์ไม่มีเบอร์1อุ๊ยเกิดอะไรฮะมีม็อบมาฮะไม่ใช่ใช่ไหม
เสียง
ฉันนึกว่าม็อบมาหาฉันบอกว่าโอ้โหวิจารณ์ได้ตรงเหลือเกินต่อนะฮะต่อไปฮะ
ครับ
ขอเนี้ยดูเขาจะหมดแล้วฮะของพี่จะหมดละเนี่ยแนนมาเรามาถามกันดีกว่าแนนว่าข้อ2ถูกไหม ไม่เราไม่ต้องน้องหมอพีทด้วยฮะแนะนำกรมทรัพยากรน้ำให้แก้วิกฤตการณ์ด้านทรัพยากรเนี่ยยังไงมันคำตอบมันมากกว่า1น้องพีทว่าข้อ2จะถูกไหมฮะจัดสร้าง
ข้อสองก็ถูกครับ
ผมว่าข้อสองมันต้องเฉลยอย่างนี้แน่เลย
อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็
เห็นด้วย
ข้อสองมันไม่ถูกเพราะว่าไม่ใช่กรมทรัพยากรน้ำมันต้องเป็นกรมชลประทาน
ใช่เขาเฉลยแบบนี้อาจารย์ ซึ่งจริงในหนังสือเขาจะบอกว่าเราสามารถคือรับคือเขาจะบอกว่าไอเนี่ยเขาจะมาออกแบบเนี้ยเห็นปะแน่แล้วเวลาเด็กอ่านปุ๊บกลายเป็นว่าเด็กเนี่ยเขาก็มองปัญหาแต่ว่าคุณไปออกทรัพยากรน้ำอะไรแบบนี้คือเหมือนแบบตั้งใจอยู่แล้วว่าจะดักคนไม่ให้ติดไง แล้วถ้าเกิดเราตอบผิดแม้แต่อันเดียวก็ไม่ได้คะแนน พี่ถามว่าถ้าคนนี้เป็นลูกคุณจะเป็นยังไงอะ สนุกเหรอ น้ำตาทั้งนั้นเลยนะใช่ปะเนี่ยเพราะเหตุผลแบบนี้ไม่ใช่เหตุผลที่มันฟังแล้วมันโอเคกว่านี้อ่ะสักข้อมีไหมฮะ โอเค มาดู96การควบคุมป้องกันมลพิษตามพรบรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี35ครอบคลุมอะไรบ้างแน่นอนน้ำแน่นอนฮะเสียงแน่นอนถูกไหมฮะอากาศแน่นอนปัญหาคือดินเนี่ยตอนพี่ก็ไม่เลือกเพราะดินมันไม่น่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้ถูกไหมฮะแต่สมมุติว่าเด็กไปอ่านเล่มนี้เชิญค่ะ
เสียงอะไร
ภูมิศาสตร์
ครับ
คิดว่าเป็นวงโยธวาทิตไหมฮะเสียงมัน <laughs> แต่ได้ยินพร้อมกันหมดไม่เป็นไรเพราะมันไม่ใช่คนอวดผีเราไม่ต้องกลัวถูกป่ะไม่งั้นดูจิตสัมผัสนะเนี่ย อันนี้นะฮะเราก็ดูเนี่ยอันเนี้ยพรบเนี่ยแนนดูดิพรบเดี๋ยวโทษนะฮะพรบควบคุมสิ่งแวดล้อมเขาจะเขียนเนื้อหาปึ๊บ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 ว่าไปมีอะไรถ้าดูเชิญค่ะ อันต่อไปนะฮะเชิญค่ะ เห็นไหมเนี่ยย่อหน้าที่3ค่ะไปเลยค่ะเชิญค่ะมลพิษหรือของเสียอื่นๆแสดงว่าของเสียอื่นอะไรก็ได้สิแล้วถ้าเด็กอ่านเล่มนี้แล้วจะมาตอบดินทำไมตอบไม่ได้ แบบนี้ค่ะ เชิญค่ะต่อไปค่ะข้อสุดท้ายแล้วค่ะในฐานะพลเมืองท่านจะปฏิบัติเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมยังไงจึงเหมาะสมประหยัดดีถูกไหมฮะเบอร์3ก่อนช่วยกันปลูกดูแลต้นไม้ว่าไปทิ้งแบตเตอรี่ใน ถังขยะไม่ดีนะฮะอันนี้มันควรจะแบบแยกกันใช่ไหมฮะคำถามคือเบอร์2ถ่ายสารอันตรายใส่ภาชนะเนี่ยที่ปิดมิดชิด ตามคีย์คำตอบคือ1กับ3เพราะเขาบอกว่าไม่ควรถ่ายเพราะมันจะเกิดอะไรนะฮะอาจารย์มันจะมีกัมมันตภาพออกมาแต่แนนถ้าเกิดพี่ถามว่าถ้าเกิดเด็กคิดว่าแล้วถ้าแต่เดิมมันไม่มิดชิดน่ะ มันแบบว่าเปิด หวอแบบโล่งโจ้งอย่างเงี้ยฮะจะทำยังไงใช่ป่ะถ้าสมมุติว่าเป็นเราถ่ายคำว่าถ่ายใส่ที่เป็นปิดมิชิดหมายถึงแต่เดิมไม่มิชิดอย่างนี้มันก็จะดีกว่าหรือเปล่ามันเทียบได้คือแต่เราเข้าใจเขานะว่าเขาเลือกเพราะอะไรแต่ขณะเดียวกันถ้าเด็กคิดแบบนี้ทำไมถึงไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นี่มันเป็นปัญหาแล้วก็นี่เป็นเหตุผลที่เมื่อกี้พี่ดูคะแนน x bar ของน้องแนนนะแนนเห็นไหมว่าอังกฤษกับสังคมคะแนนไล่กันเลยภาษาไทยไปไกลเลยเพราะภาษาไทยคนออกข้อสอบมีความเป็นแม่ไงฮะ
ครับ
เขาชัดเจนฮะแต่สังคมนี่ออกแบบนี้แหละ
ครับผมเดี๋ยวจะให้ปิดท้ายตรงนี้ในส่วนของข้อสอบนะครับที่อาจารย์อุนะครับแล้วก็เราเหลืออีก นิดเดียวที่เราจะจบประเด็นนี้แล้วก็จะได้ให้เวลากับทางท่านผู้ร่วมเสวนากับเรานะครับอาจารย์อุมีอะไรเชิญเลยครับ
รอรอ รอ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  รอรอรอ ไม่ดัง แล้วเหรอ อันนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ พอดูข้อสอบของภาษาอังกฤษกับสังคมรู้สึกอย่างค่อนข้างยากนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นความคิดที่เราจะต้องตัดสินใจฮะตัดสินใจ2ข้อ3ข้อเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ถ้ามาทางวิทยาศาสตร์ ฟันธงเป้งถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดเพราะฉะนั้นจะดูว่าข้อสอบเนี่ยที่เป็นเคมีเนี่ยมีผิดมากน้อยแค่ไหนแล้วข้อสอบเคมีเนี่ยมีอยู่แค่30 ข้อ 28 ข้อแต่ปาเข้าไปผิด5ข้อต่อ1ครั้งซึ่งคิดแล้วเนี่ยก็คือ 15% และ 15% อันนี้อยากให้คิดอย่างนี้นิดนึงนะฮะอย่างสมมุติว่าเด็ก2คนน่ะได้คะแนนเท่ากันมาตลอดจี้เท่ากันมาตลอด เสร็จแล้วเด็กคนเนี้ย ถูก 15% เขาต้องได้ขึ้น15ถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่า ไม่ให้เขาขึ้นแต่เอาคนที่ผิดขึ้นแทน 15% สมมุติสูงที่สุดเขาต่างกัน30ทันทีฮะ จากข้อสอบเคมีเนี่ยที่บอกว่าออกมาน้อยแล้วไม่ค่อยวัดอะไรแล้วก็ไปเจอผิดเยอะมากและเดี๋ยวจะอธิบายว่าเราได้พยายามช่วยทุกๆอย่างแล้วว่าให้เด็กได้คะแนนยุติธรรมที่สุดเราทำอะไรบ้างแต่สุดท้ายผลที่เราได้รับคืออะไรแต่ว่าข้อสอบผิดเนี่ยจะอธิบายทีละข้อว่าผิดแล้วมันถ้าเราไม่มีพื้นฐานทางเคมีเนี่ยบางครั้งก็ฟังยากแต่จะบอกลักษณะว่าผิดแบบไหนผิดลักษณะถูก2ข้อเฉลยข้อเดียวอะไรเงี้ยแต่ในที่นี้ก็หลายคนรู้ค่ะอยู่ในนี้ก็มีนักศึกษาแพทย์อะไรก็อยู่ในนี้ก็โอเคทุกคนจะดูออกและที่เขาบอกว่าเขาออกข้อสอบผิดเนี่ย เนื่องจากข้อสอบเขาเนี่ย วิเคราะห์ค่อนข้างมากอยากให้ดูว่าจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าข้อสอบเนี่ยจะไม่มีการผิดหรอกถ้าไม่มีการเฉลยออกมา เป็นเรื่องที่แปลกไหมฮะถ้าไม่เฉลยออกมาจะไม่ผิดแต่ถ้าเฉลยมามีคนตรวจสอบเพราะการที่เราตรวจสอบให้และรู้ว่าผิดแล้วเกิดการแก้ไขเป็นสิ่งที่รับ